สวัสดีครับบาสครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังคงชอบไมค์บาสเหมือนเดิมครับสีสวยมากเยี่ยมไปเลยอ่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับไม่ค่อยสบายใช่ไหมฮะ
อ่าขอน้ำหน่อยได้ไหมฮะ
ขอน้ำหน่อยครับทุกคนครับได้ยินคำว่าขอน้ำหน่อยไหมครับ โอ้ขอน้ำหนึ่งขวดครับผม นี่งานด่วนงานเร็วครับผม GrabFood ต้องอาย foodpanda ต้องรอไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่า ตรงกลางตรงกลางหน่อยบาส
มาแล้ว
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นครับ
เป็นไงบ้างครับได้คุยกับดุลไหมครับก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าดุลไม่สบาย
ก็คุยครับผม
อ่าได้มีการอัปเดตกันหน่อย
ก็ ใช่
น่าสงสารมากเลยนะครับเสียดายมาก
อดมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่แหมแล้วช่วงนี้บาสมีงานอะไรจะอัปเดตกับพวกเราบ้างไหมครับ
อุ้ยมีครับผมงาน
มันคือ
Gen Y The Series ครับผม
อ่าที่นี่ก็ on air มาสักระยะหนึ่งแล้วถูกไหม
อะไรฮะ
ตอนนี้ on air มาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยถูกไหมฮะ
สาม อี พี นะครับผม
สามอี พี แล้วนะครับอ๋อเพราะเมื่อวานเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดแบงค์พลมานะฮะแบงค์พลมาแล้วเราก็มีการแซวๆกันนิดนึงแสนดีกับไผ่ถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดถูกไหม
อ่า อ่าครับผม
อ่าแต่เห็นก็บอกว่าแสนดีเนี่ยโดนโดนกระหน่ำพอสมควรเลย
ครับผมแสนดี
อ่า อ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้แน่ๆก็คือเรามี Gen Y The Series ที่บาสได้แสดงไว้ใช่ไหมครับแล้วผลงานเพลงจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้รอดูรอฟังกันอีกไหมฮะ
ครับ ก็จริงๆแล้ว มีอีกก็บอกบอกบอกกับทุกงานนะฮะว่ามีงานอะไรบ้างจริงๆแล้วก็มีหนัง
ครับผม ครับผม
มีซีรีส์มีเพลงนะครับให้ติดตาม
ฮะ ครับ ได้ครับ
ครับผมยังไงก็ลองติดตามดูครับผม
โอเคได้เลยครับงั้นเดี๋ยวนะครับให้น้องบาสลงพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาในช่วงสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเราประจำวันนี้คือการมอบรางวัลกันเดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่าบาสจะได้อะไรของเราไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงดังๆให้น้องบาสอีกทีหนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณบาสมากครับพักผ่อนก่อนนะครับ เอาละเอาละเอาละ อ่ะและตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาสำ